FC พ่อตาย นะสุมาฟัง มาฟังกูนะคะ นะ ไอคนผู้มากบารมีผู้มีบุญญาธิการนะคะนั่งสิแตกนอนสิแตกค่ะบ่ต้องเหตุการณ์เหตุงานอีหยังละขายอะไรก็ทำอะไรก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ ไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักอย่าง ถ้าไม่มียูทูบเบอร์ข้างกายคอยช่วยเหลือคอยเป็นมือเป็นไม้ให้คอยเป็นมือเป็นตีนให้มันจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาไหม ก็อยากสิถาม ฮะ ถ้าไม่มีคนช่วยเหลือเนี่ยเป็นไม้เป็นมือช่วยหยิบนั่นจับนี่ให้เนี่ยมันจะเป็นอันเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาไหม มึงทำคนเดียวมึงทำไม่ได้นะ อีเมียมึงน่ะนะอีคุณนายน่ะมันทำอะไรบ้างมันช่วยมึงไหมกูเห็นวันๆลอยไปแล้วก็ลอยมา เงืดหลายนะคะเงืดแห้งเงืด ไอคนที่มาบอกว่าจะไปพูดทับถมเขาทำไมน่ะทับถมตรงไหน ทับถมตรงไหนก่อน มึงไปบอกให้มันสำนึกก่อน บอกไปให้มันขอบคุณ FC ก่อนขอบคุณแม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีก่อน หัดก้มหัวบ้าง ขอบคุณเขา ไม่ใช่มายิงพยอง เป็นวัวลืมตีนอยู่อย่างนี้
รีดสิครับ กรีดนะ กรีดเลย ไม่ต้องกั้นเอาไว้ กรีด กรีด ระบายมันออกมา ระบายมันออกมา
จริงค่ะจริงแม่แม่เมืองนอกเนี่ยเขาก็ทำงานเหมือนกันแม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำงานทุกคนมีต้องทำงานค่ะถ้าไม่ทำงานมันก็จะไม่มีเงินมีไหมนอนอยู่เฉยๆแล้วเงินโปรยปลิวมาเนี่ย เหมือนผู้มีบารมีเหมือนผู้มีบุญญาธิการเนี่ยกูไม่ต้องเฮ็ดหยังนะกูลื้อแล้วก็ถอนน่ะ กูลื้อแล้วก็ถอนกูถอนแล้วก็ลื้อกูสั่งแล้วก็ลื้อ นั่นน่ะมันก็มีเงินปลิวมาแบบไอ้นี่น่ะไม่ต้องทำงานน่ะ นะ อย่างนี้เหรอ FC ชอบแบบนี้เหรอคะ ชาววนขอถามหน่อย ชอบแบบนี้เหรอคะฮะตัวเองทำงานงกงกงกเพื่อที่เอาเงินไปเปย์ไอ้คนที่มันนั่งกินนอนกินไม่ทำหาอะไรเลย FC พ่อตาย นะสุมาฟังกูนะคะ นะ ไอคนผู้มากบารมีผู้มีบุญญาธิการนะคะนั่งสิแตกนอนสิแตกค่ะบ่ต้องเหตุการณ์เหตุงานอีหยังละขายอะไรก็ทำอะไรก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ ไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักอย่าง ถ้าไม่มียูทูบเบอร์ข้างกายคอยช่วยเหลือคอยเป็นมือเป็นไม้ให้คอยเป็นมือเป็นตีนให้มันจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาไหม ก็อยากสิถาม ฮะ ถ้าไม่มีคนช่วยเหลือเนี่ยเป็นไม้เป็นมือช่วยหยิบนั่นจับนี่ให้เนี่ยมันจะเป็นอันเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาไหม มึงทำคนเดียวมึงทำไม่ได้ฮะ อีเมียมึงน่ะนะอีคุณนายน่ะมันทำอะไรบ้างมันช่วยมึงไหมกูเห็นวันๆลอยไปแล้วก็ลอยมา เงืดหลายนะคะเงืดแห้งเงืด ไอคนที่มาบอกว่าจะไปพูดทับถมเขาทำไมน่ะทับถมตรงไหน ทับถมตรงไหนก่อน มึงไปบอกให้มันสำนึกก่อน บอกไปให้มันขอบคุณ FC ก่อนขอบคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีก่อน หัดก้มหัวบ้าง ขอบคุณเขา ไม่ใช่มายิงพยอง เป็นวัวลืมตีนอยู่อย่างนี้ ปัดโธ่ เห็นไหมนะทุกวันนี้เป็นวัวลืมตีนอยู่นั่นน่ะ ไม่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ฮะ นี่แหละค่ะที่มาของคำว่าผู้มีบารมีผู้มีบุญญาธิการ นะ ที่มาของคำนี้ จริงๆแล้วน่ะก็อยากจะพูดตั้งนานแล้วนะคะแต่ก็คิดอยู่ว่าถ้ากูพูดปุ๊บเนี่ยทัวร์ก็ต้องมาลงกูแน่ๆเลย นะคุณดีจ้าสวัสดีค่ะ ทัวร์ต้องมาลงอีสาวบนแน่เลย ก็ ไม่รู้นะคะว่าใครเอาสาวอุบลไปด่าบ้างอันนี้ไม่สนค่ะนะ อยากด่าด่าไปอยากว่าว่าไป ไม่สน นะ ถ้ามึงด่าแล้วมึงได้เงิน มึงว่ากูแล้วมึงได้เงินมึงก็ว่าไปเลยมึงก็ด่าไปเลยค่ะถือซะว่ากูเป็นทำบุญทำทานให้สาธุนะ เอาไปด่าเลยกูไม่สนแล้วกูขี้เกียจเล่นกับพวกมึงกูก็จะพูดในมุมมองของกูกูก็จะพูดในสิ่งที่กูเห็นกูก็จะพูดในสิ่งที่กูคิด นะ กูไม่สนค่ะ บ่หัวซ่าเอาโลดสู้อยากด่าสู้กับด่าโลดกูบ่งึด สู้บ่ได้มาหาข้าวให้กูกินสู้บ่ได้มาหาเงินให้กูใช้ ก็ไม่สนใจทำไม เงินกูก็หาใช้เอง นะกูมีเหลือพอใช้กูก็แบ่งปันให้คนที่เขาไม่มี ก็แค่นั้น นะ กูไม่ได้รับอะไรจากใครแต่กูก็เป็นคนที่ชอบให้นะถ้ามีเหลือนิดหน่อยกูก็ให้ถ้ากูให้ได้ ชั่วโมงนี้ นะคนเลี้ยงวัวสวัสดีนะคะ คุณพัชโจ นะ กูพูดในสิ่งที่กูเห็นกูพูดในสิ่งที่ ยังไงอะ พูดในมุมมองของตัวเอง เพราะความคิดเราบางทีมันก็เห็นต่างมันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน นะ จะให้กูไปนางอวยอย่างเดียวกูไม่ไหวละค่ะ มันคอแข็งอ่ะมันอวยไม่ได้เพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ เพราะสาวบนก็เป็นคนอย่างนี้แล้วเป็นคนตรงๆเห็นอะไรก็พูดอย่างนั้นรักก็คือรักไม่รักก็คือไม่รักชอบก็คือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบคือไม่ต้องไปใส่หน้ากากทำไมอ่ะ ใช่ไหม เขาก็ไม่ได้มาให้อะไรเรา เผลอๆเราเคยให้เขาด้วยซ้ำไป นะ ใช่ไหม โอ้ยเขารู้กันนานแล้วล่ะค่ะคุณสาวยอกสกุลค่ะเขารู้ขี้พื้นนาง ตั้งนานแล้วบางคนก็มาเล่าพี่ๆบางคนเขาก็มาเล่าให้สาวอุบลฟังสาวอุบลก็ไม่เคยพูด สาวอุบลไม่เคยเอามาพูดค่ะ แม้กระทั่งคนรอบข้างรอบเอวนั่นน่ะ เขาก็มาเล่าให้ฟังสาวอุบลก็ไม่พูด ก็นั่งมองอยู่ นะแล้วสาวอุบลก็เงียบหายไปนานมากเลยนะเงียบหายไปพักหนึ่งแล้วอยู่สาวอุบลก็โผล่กลับมาพอโผล่กลับมารอบนี้ก็ช็อกกันสิทีเนี้ย ช็อกอะไรช็อกที่สาวอุบลออกมาพูดเอาความจริงมาพูดไงคะ รู้หลายๆเรื่องรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างถึงแม้จะไม่ได้เข้าไปเหยียบไม่เคยเข้าไปเหยียบตรงนั้นเลย นะบางคนเข้าไปมาบางคนเคยอยู่มาก็มาเล่าให้ฟังอย่างเงี้ย นะคะ พี่นันชาแนลค่ะสวัสดีค่ะนะคะคุณเชิดสวัสดีค่ะ คุณสุกัญจา กัญจาหรือกันสุกัญจา นะคะ มีอะไรอีกหลายๆอย่างมีเรื่องอะไรอีกหลายๆหลายเรื่องหลายๆอย่างนะคะ นะ ที่เราไม่รู้บางคนเขารู้เขาก็ไม่พูด ไม่ต้องเอามานั่งพูดพร่ำเพรื่อทำไม เพื่อนาย <coughs> นะ ขอบคุณพี่นันนะคะขอบคุณมากค่ะ ก็พูดเรื่องจริงนะ พูดในมุมมองของเรา ก็พูดไม่ได้หาว่าเราออกมาแซะหาว่าเราออกมาด่า กูด่าตรงไหน กูพูดเรื่องจริง นะ ใช่ไหมสาวย่อใครก็ไปนั่งทนพฤติกรรมเหรอจะบ้าเหรอ ยูทูบเบอร์คนมีอายุก็ใช้เขาตะพึดตะพือใช้เขาหัวปักหัวปั๊ม เห็นแล้วก็สงสาร ไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่มีการช่วยเหลือเผื่อแผ่คนอื่นเอาแต่ได้อย่างเดียวกูจะเอาอย่างเดียวกูให้ไม่เป็นกูรอรับอย่างเดียวกูให้ไม่เป็น ผู้น่ะแชร์ยันเงากับมาบัดนี้โอ้ยเบิ่งแน่สู <laughs> สวัสดีแชร์ยันเงานะคะนะ โอ้ยขนาดสาวอุบลไม่ด่านะมันยังหาว่าสาวอุบลเนี่ยออกมาแซะ ไปพูดทับถมเขาทำไมออกไปก็ออกไปดีๆสิ ก็ทำไมอ่ะกูจะพูดไม่ได้อ่ะ ฮะ ทำไมจะพูดไม่ได้ ผู้มีบารมีของพวกมึงผู้มีบุญญาของที่การของพวกมึงมันยังว่าคนนั้นว่าคนนี้ด่าคนนั้นด่าคนนี้ได้เลย แล้วทำไมคนอื่นเขาจะพูดไม่ได้ เขาก็มีปากเหมือนกันเขาก็มีความคิดนะ ใช่ไหม เต้ถุงแดง <laughs> ถุงแดงหรือถุงแกง <laughs> ถุงแดงหรือถุงแกงเนาะ เขาก็พูดได้ ไม่ใช่ผู้มีบารมีของมึงผู้มีบุญญาธิการของมึงจะมานั่งด่าคนอื่นว่าคนอื่นได้อย่างเดียว ว้าว เขาก็มีปากเหมือนกันเขาก็มีความคิด ใช่ไหม ไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่าเราจะไม่ด่านะคะเราจะพูดได้เหตุผลเราจะพูดในสิ่งที่เราเห็นนะคะแม่วีวีขาหนูมองไม่เห็นแม่นะคะยังไงหนูก็มองไม่เห็นไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ ไม่รู้มันเป็นอะไร นะ พูดในสิ่งที่เห็น ทำไมมันพูดไม่ได้หรอ ก็มันแสดงพฤติกรรมออกมาให้เห็นทุกวี่ทุกวันนะ พฤติกรรมที่สุดแสนจะ อิจหนาละอาใจกับพฤติกรรมแบบนี้นั่งตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ก็ยังต้องปรับปรุงพื้นที่นะให้พัฒนาพื้นที่ให้เสร็จพัฒนาแมงอยู่สุมือสุเว่นบนแล้วจักเถื่อ เดี๋ยวก็เดี๋ยวน่าทำบุญเอาจะเข้าพรรษานี่เอาเทียนพรรษาเทียนสั่งมาแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้จ่าย เทียนน่ะสั่งแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้จ่ายเงิน มึงกระจายไปตี มึงรออะไร ฮะเทียนเล่มหนึ่งมันจักบาท เออ เทียนเล่มหนึ่งมันกี่บาท ถามเนี่ย มันไม่กี่บาทเลย ขายครีมได้ไม่ใช่เหรอฮะคุณพี่นิชาสวัสดีนะคะขายครีมได้ไม่ใช่เหรอกูก็สิไปเทียนแล้วเบาเรื่องเทียนก็ได้ล่วงไปเลยเอ้า ฮะ มันกี่บาทมันจักบาทเทียนน่ะจะทำบุญทั้งทีน่ะล้วงกระเป๋าตัวเองค่ะสาวโจกเงินในกระเป๋าเจ้าของน่ะไปจ่ายค่ะถ้า FC เขาอยากจะทำอยากจะร่วมทำบุญ อยากจะร่วมบุญจริงๆเดี๋ยวเขาก็หามาของเขาเองแหละ เขาก็หาของเขามาเอง เขาไม่ต้องมารอเอาที่เธอก็ได้สาว ทำไมต้องไปรอ ฮะ อ้าวใครที่โอนเงินมาแล้วนะคะก็กรุณาส่งสลิปมาด้วยค่ะนะ น่ะไปอยากไปยุ่งวุ่นวายกับสลิปอีก เขาโอนเงินมาช่วยทำบุญร่วมบุญแล้วยังจะไปวุ่นวายกับสลิปอีก <coughs> จัดการสมัยถ้าอยากให้ FC ร่วมทำบุญน่ะ ประกาศบอกเขาไปเลยอ้าว FC ใครอยากร่วมทำบุญก็มาเลยนะคะไม่ต้องโอนก็ได้ค่ะ มาถึงก็ถืออะไรมาพี่ศิริลักษณ์สวัสดีค่ะถือเทียนถือธูปถือเทียนถือดอกไม้อะไรมาร่วมทำบุญค่ะนะไม่ต้องโอนเป็นเงินมาก็ได้ นี่สิทำบุญน่ะ ทำไมจะต้องไปบอกเขาว่าใครอยากร่วมทำบุญก็โอนมานะคะโอนมาแล้วก็ส่งสลิปมาด้วยเนี่ย เป็นงั้นไปอีก